เขาบอกว่าจงเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ครูจะเรียกว่ามันเป็นการเปลี่ยนภาษาไทยให้มันเป็นภาษาคณิตศาสตร์ แล้วก็เอาแบบง่ายๆช่วงต้นๆเนี่ย แปลทีละตัวตรงๆเลย อย่างข้อหนึ่งเนี่ยครูจะมองทีละส่วน นี่4 เท่า ของ จำนวนจำนวนหนึ่ง รวมกับ12นี่ แล้วแต่ละวรรคแต่ละส่วนก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นคณิตศาสตร์4 เท่ามันก็คือเลข4ของก็คือการคูณจำนวนหนึ่งนี่ ไม่รู้ว่าจำนวนอะไรก็เป็นตัวแปร รวมกับ12นี่ไง1วรรค มันก็ได้1สัญลักษณ์แล้วก็มารวมกันเนี่ย4คูณ x การคูณไม่ต้องเขียนเครื่องหมายก็ได้ก็แค่เอา4กับ x มาเขียนติดกัน แล้วก็บวก12นี่อย่างเงี้ยง่ายๆโอเคข้อหนึ่งก็จบแล้ว นะ ให้สังเกตนะครูวรรคนี้แล้วกัน ผลต่างของ จำนวน1กับ24จะต่างกันจากเมื่อกี้นิดนึง ถ้าเจอคำว่าผลต่างของเนี่ยก็คือวงเล็บของการลบ แล้วข้างหลังโดยธรรมชาติถ้ามีคำว่าผลต่างของเนี่ยให้เรามาดูคำว่ากับ เพราะคำว่ากับเนี่ยมันจะแบ่งข้างหน้ากับข้างหลังเป็น2จำนวน จำนวนหนึ่งไม่รู้อะไรก็ให้เป็นตัวแปรไปอีกจำนวนหนึ่งรู้ก็เอามาไว้ข้างหลังแบบนี้ แต่จริงๆอ่ะถ้ามันมาแค่นี้นะวงเล็บมีหรือไม่มีก็ได้ แต่เขียนให้มันมีก่อนเพราะว่าบางทีมันมีอะไรที่มันเยอะกว่านั้น นะแต่ข้อ2เนี่ยจะมีหรือไม่มี ไม่ต่างกัน ข้อ3ครูจะแบ่งอย่างนี้นะ2ใน5ของจำนวน1หักออก9เนี่ยก็คือ2ใน5ของโอเค2ใน5ของ ไม่แยก2ใน5กับคำว่าของ2ใน5ของรวมกันเลย แล้วก็จำนวน1หักออก9เอาทีละขั้นเนาะ2ใน5ของเนี่ยก็คือ เศษ2ส่วน5ของตรงเนี้ยสำหรับของเนี่ยมันคือการคูณ จำนวน1ไม่รู้ฉะนั้นอ๋อถ้าคูณกับตัวแปรเราก็เอามาเขียนติดกันกับตัวแปรนี่ไง2ใน5ของจำนวนจำนวน1แล้วก็หักออก9สังเกตดิมันคือการเปลี่ยน ภาษาไทย ให้เป็น คณิตศาสตร์ เนี่ยตรงตัวเลยเนาะ ไอ้ถ้าเจออย่างเงี้ยอันนี้จะง่าย โอเคก็ข้อ3ก็เข้าใจไม่ยาก นะ นี่เนี่ยจะเริ่มซับซ้อนยิ่งขึ้นแล้ว ผลบวกของ3เท่าของจำนวน1กับ5ต้องอ่านเป็นวรรคเป็นตอนอ่ะก็แบ่งเลยนะผลบวกของนี่ก็คือ ส่วนหนึ่ง3เท่าของนี่ก็อีกส่วนหนึ่งจำนวน1กับ5แล้วเมื่อกี้ครูบอกว่าถ้าเจอคำว่าผลบวกของคือ วงเล็บของการบวก แล้วเวลาเจอคำว่าผลบวกของเนี่ยให้ไปดูข้างหลังก่อนกลับอยู่ตรงไหน กลับอยู่ตรงนี้ ไอ้ตรงคำว่ากลับเนี่ยข้างหน้ากลับกับข้างหลังกลับเนี่ยมันคือตัว ข้างหน้ากลับ นี่ มันก็คือตรงนี้ ข้างหลังกลับ มันก็คือตัวตรงนี้ เขาเขียนเรียงกันก็จริงนะแต่เวลาเรามองอ่ะถ้าเจอคำว่าผลบวกของเนี่ย โดยปกติข้างหลังมันจะต้องมีคำว่ากลับ นะผลบวกหรือผลต่างต้องมี2จำนวนแล้ว2จำนวนนั้นน่ะ มันจะบอกใบ้ด้วยคำว่ากลับ ข้างหน้า กลับก็คือตัวตั้งข้างหลังกลับก็คือตัวบวก โอเคแล้วก็ทีนี้ก็อ่านทีละตัวแล้ว ข้างหน้ากลับคือ3เท่าของจำนวน1 3เท่าก็คือ3 3เท่าของคือ3คูณกับ x นี่ ก็ได้แล้วเนี่ยจำนวนตัวตั้งก็คือ 3x ส่วนตัวบวกก็คือ5อ่ะโอเค มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วก็เหมือนเดิมนะ ข้อนี้มีวงเล็บหรือไม่มีวงเล็บก็เหมือนกัน ถ้ามันเหมือนกันไม่มีวงเล็บจะสบายตากว่า นี่ไง ผลบวกของจำนวน1กับ8ถ้าเจอคำว่าผลบวกของก็เป็นวงเล็บของการบวก ถ้าเจอคำว่าผลบวกของให้มองกลับ แล้วเราก็จะเจอ ข้างหน้ากลับคือจำนวน1จำนวน1ก็คืออะไรก็ไม่รู้ก็เป็น x แล้วมันก็อยู่เป็นตัวตั้งอยู่ข้างหน้า ข้างหลังกลับก็คือมีตัวเลขตัวเดียวคือ8มันก็คือตัวที่อยู่ข้างหลังแค่นี้ จำเป็นรูปแบบแล้วมันจะใช้สำหรับข้อยากๆได้ หน้าตาของข้อนี้ก็คืออย่างนี้